มีใจแล้วอะดิ
อีหนูมานี่
เขาหยอกหนู
มาตรงนี้
หนูหนู
อะไรอ่ะ
พี่ไม่มีใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่พี่มีตังค์เว้ย
อย่าไปยุ่งกับมันลูกให้มันเอฟพระอย่างเดียว
บ้า
ไปไปไป
ไปไหน
ไปขอโทษเขา
ก็ดี ดีกูเอาไปเติมเกมแล้วว่า
มันก็ทำสองอย่างควบคู่นั่นแหละ
ตายอย่างเงี้ย
มึงก็บอกไปสิว่าเป็นการอำกันเฉยๆ
อัมบ้าอัมบอเลยพระเต็มบ้าน
เนาะ
ขอบคุณพี่เบิร์ดพี่นูนะครับ
ทำไมพุทธคุณคุ้มครองบ้านไม่ดีไง
เออ
มึงจะให้เอาตังค์ไปทำอะไรนักหนาแล้ว ความสุขส่วนตัวเว้ย
ใช่พูดดีอ่ะ
เป็นร้อยองค์เลยนะ
อืม พูดไปเรื่อยๆ พูดไป และคืนนี้คอยรับโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวไปอาศัยนอน
เออ อย่าไปว่ามันนะที่มันเอฟพระมาเนี่ย เดี๋ยวไม่มีงานแล้วมันก็นั่งขายพระนั่นแหละ
เล่นลิเกไปเดี๋ยวคิ้วติดหลังตีนลูกไป อย่ามายุ่ง
ไปขอโทษเขา
นี่พี่
ฮะ
เออเมื่อสักครู่นี้อะนะ
ไอ้น้อง
เนี่ยพ่อขอใช้ให้ดวงพรเนี่ย ไปกราบขอขมา เออเนี่ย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 ใครใครนะ
ฮะสองเม็ด
ใคร
เฮ้ย สิงห์เพชร
เออ ก็มันเพชรเพชรเม็ดเม็ดเหมือนกันนั่นแหละ เออ
เออ
เปรี้ยวอ่ะ เล่นไปลูกเล่นไปเป็นกำลังใจให้
น้องวันแรกมึงไอ้นี่ดิกูกำลังปั้นอยู่เนี่ยหายปั้นเท่าไหร่ก็ไม่นั่นสักที
เติมดิเติมให้น้องน้อง
ปั้นไงปั้นน้องปั้นปั้น
นั่นแหละพี่ พี่เนี่ยช่วยดูให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ่ะ
วันหน้าฉันเนี่ยจ่อยไหม
จอยเหมือนแกงจืด ไม่ได้ใส่กระเทียมเจียว
เฮ้ย
แล้วยอดไหมเยี่ยมเยี่ยม
แค่นี้แหละ หมดมุกแล้ว ขอโทษนะจ๊ะ
โอเคโอเค
อ่ะทำดีทำดี
ถวายบังคมด้วยเบคะ องค์ราชบุตรสิงห์เพชร หม่อมฉันดวงพรเนี่ยอยากจะรู้นะว่าทำไมพระองค์ท่าน ถึงได้จงเกลียดจงชังพวกผู้หญิง ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว พวกผู้หญิง ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนอะไร ให้กับพระองค์เลยนี่เพคะ
กูเกลียดผู้หญิง เกลียดความแพทย์สยาการีของผู้หญิงยังไงล่ะ
อ๋อคำก็เพศสยา สองคำก็กาลี ขออภัยนะเบคะ ถ้าอย่างนั้น พระมารดาของพระองค์ท่าน ก็เพศสยากาลีเหมือนกันสิเบคะ
บังอาจ
พร
กูเกลียดผู้หญิงทุกคน แต่กูสิงห์เพชรจะขอเทิดทูนพระมารดาของกูเพียงคนเดียวเท่านั้น ไปพ้นหน้ากู
ไป
ไป
แล้วเล่นมั่วซั่ว ไปลามถึงดวงกงดวงแก้วเขา ดวงแก้วใครก็เล่นไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
มันจะเก็บไว้ให้มนลักเล่นคนเดียว
เฮ้ย
เล่นลิเกคู่กัน
อ๋อ อะไรอ่ะ
ทำไม
ลิเกกำลังนัดมุกกันอยู่ อย่าเสียงดังไป
เล่า เอาเล่าเรื่อง
อ๋อ มึงก็พูดมากเดี๋ยวเขาก็จับไตกูได้หรอก
เล่นต่อ
นอกจากจับไตด้วยกูจะจับต่อยด้วย
ท่านแน่
สายปากดีเหลือเกิน
พี่เมิน
นะ
มานี่นี่
อะไรเนี่ย
นี่
ไอ้นี่ไกลๆไม่เรียก ฮะ ฮะ
ดูดูๆอย่างเงี้ย
ฮะ
มีลูกอ่ะ ขอตัวดิ
ไม่ได้หายาก
ทำไมอ่ะ
พันนี้หาที่ไหนไม่ได้ ต้องไปหาเอาตามโพรงไม้นู่น
คงพ่อมึงสิ
โพรงพ่อ
พ่อใคร
พ่อมึงอะไม่เออไม่หลบเหรอ
หมอสั้นไปก็ได้เพคะ
ไปสักที
เพคะ นี่
ว่ายังไงน้อง
พวกเรา
เฮ้ย
ไปเว้ย โอ้โหน้อง
เร็วเร็ว
ขอโทษขอโทษลืม
อ่ะ เริ่มใหม่
ทั้งหมด
Action
แถว
ต้อง
เยี่ยม
ริ้วมึงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไอ้ไม่หาแถว
ตรงไหนกูอยู่ตรงไหนไม่ลงมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ๊ย
จัดให้มันดี
แล้วกูอยู่ตรงไหน ไม่เหมาะไม่เหมาะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้
อะ
เฮ้ย มีอยู่สามคนไม่น่าจัดยากพวกมึงอะ
เออตรงนี้ก็ได้นะเออ
นั่นน่ะเนี่ยเออ อีกคนสูงอยู่กลางนะสวยหาย
เนาะ
ท่าทางจะดี
พูดมากเดี๋ยวนี้กูหักขาเคลี้ยงแม่ง
ไหนกูมึงทำให้กูดูทีที่ทางขวาควิ
จะทำได้ด้วย จะไปท้ามันทำไมเนี่ยฮะ
มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยไปนะครึ่งข้อ
จำไม่ได้ไงมันเคยหักตีนไส้คอ
โอ้โห งานที่แล้วที่ผายล่อหัวคนดูเขาแล้วกู
ไปเรื่อย
กูเครียดเลยทีนี้
เครียดอะไรกัน
โอ้โหล่อเขาหัวแตกเลยทีกูต้อง
เฮ้ยอ๋อมึงจัดแถวกันได้แล้ว
มึงอย่าชวนคุยได้วะ
มาเร็ว
เออ เฮ้ยมึงจัดแถวดิ
ทั้งหมด แถวตรง
เฮ้ย
ฮะ
นี่มันแถวบวมบวมบิดบิดๆนะเนี่ย
เอ้า
มึงแอนไปมันก็ไม่ตรงที่
จะไม่บวมได้ไงล่ะพี่
ทำไมอ่ะ
ไฟมันอังมันร้อน
ไฟมันอัง
เออ มันอังมันร้อนไง
เอาถอยมาจะไฟจะไหม้หมด
นี่หมายถึงอะไร
วิตามินซีไงยูวี
วิตามินซี
เออไม่ได้
มึง
ไม่ได้ขาวๆบ้างเหรอ
อ๋อ
เออ
เนี่ยมึงพู
กู
ชวนกูคุยจังเลย เดี๋ยวกูก็ลืม
แล้วพวกพักนี้ตาไม่ค่อยดีขาดวิตามินซีด้วยดูแล้ว
อ่าเอาไปต่อ
เออเรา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 
ทั้งหมดแถวตรงนะ
ทั้งหมดต่างล่วง
ขอบคุณค่ะ ทั้งหมด ขวาหัน
อ๋อ
โอ้ยมึงก็หันทั้งตัวที่
ไปทั้งหมด
อ้าวหนูเรียนผิดแล้วน่ะ
เออ
ตายแล้วหันหันทั้งตัวเหรอ
อันนี้แถวแงะ
อ๋อแถวอันนี้แถวแงะ
เออ
ไป
จ้ะ
โอ้
ว้าว มึงอย่าแรงกว่านี้เดี๋ยวหลุดมาโดนกู
อะไรรถ
ตังอะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วไปกูนึกว่าไอ้นั่น
อะไร
ตังไง ตัง
ตังเงา
ไปไหนก็ไปไป
หน้าเดิน ไป
เฮ้ย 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 แม่งเป็นไก่เลย
ก็บอกว่าหน้าเดินหน้าเดินเออ
เขาให้เอาหน้าเท้าเดินเอา
แล้วก็ไม่บอกล่ะ
โหซื่อเหลือเกิน
เออที ทีหลังก็บอกให้มันนั่นนะดิ เออ
เอ้ยซื่อซื่อสัตย์ไหม
ซื่อ ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อจริง ๆ เลย ซื่อสัตย์
อ๋อ
ใครจะกินสลัดผัก
เอออะไรของมึงเนี่ย
หน้าเดินไป กลับบ้าน ไป
เออ
ปวดหัวจังเลยเด็กพวกเด็กข้างบ้านเนี่ย
เออ
เด็กข้างบ้านของกระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ
พ่อก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สงสารเธอ
เออ
พ่อพ่อขายเก้าอี้พ่อขายเก้าอี้ก็เป็นเบาหวาน
เบลว่า เบลว่า
อะไรมึงพูดอะไร
ไปแล้ว
เดิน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 ลิเกติงตองเดินติงติง
ขอท่าชกมวยด้วย เดินเดินแถวแบบท่าชกมวย เออ เออเออว้ายเออว้าเออ
โอ๊ยพี่พาย กูมาเดินสวนสนามกูไม่เลยมาชกมวย
และอะไรมึงไม่ได้มองให้เพื่อนไปหมดแล้ว
เวท ใครอะ
เพื่อนมึงอะ
เพื่อนอะว้า
โอ้ยเบาไป นานๆมีงานทีเล่นให้มันสมจริงสมจัง
โอ้ไอเบล
เอาพลังที่เก็บไว้หนึ่งเดือนเนี่ย เอามาใส่ช็อตนี้
ตกใจอันนี้มันเบาไป มึงเล่นไม่เต็มที่
เบาไปเหรอ
เบาไป
ไม่เต็มที่เหรอ
เอาใหม่
ที่ผายค่าตัวห้าร้อยเนี่ยกูที่ผายเล่นเกินห้าร้อยแล้วกูเนี่ย
เอ๊ะ มึงก็เล่นให้มันเต็มที่เดี๋ยวเขาเพิ่มให้
อ๋อเต็มอ๋อเดี๋ยวโบให้นะ
เพื่อนมึงไปหมดแล้ว
อ่าถ้าจะหมดแรงซะแล้วว่ะ
ควรตั้งตีน
เอาใหม่ฮึบหนึ่งสองสามเฮ้ย
เพื่อนไปหมดแล้ว
รองเท้า
เออเขาเขาขำ
ทำไมอ่ะทำไมล่ะพี่
รองเท้าเนี่ย
มันก็มีปิดบริหารบ้างสิ ฮะ มันก็นวดไปในตัว
เออ
ฮะ
รองเท้านวดเหรอเนี่ย
อ่ารองเท้านวด
มึงก็ขยันชวนมันคุยว่ะ ปล่อยมันตี
ไม่ได้เล่นกับมันตั้งนาน
ขี้สงสัย
อยากนวดปะล่ะ
รู้ได้ไงกูขี้สงสัยเคยแอบดูกูขี้ไงมึง
แหมที่ผายพอจะไม่มีงานนะขยี้ใหญ่เลยเชียว
เพื่อนไปหมดแล้ว
เพื่อนไปหมดแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เออเฮ้ยอ้าวพ่อ พ่อไม่กลับบ้านหรือไงเล่า
ไปก่อนเลยไปก่อน
ฮะ
ไปก่อน
ใช้สบู่พ่อเขายังสบู่พ่อเขาดีป่ะ
เอ้าเขาขายของเหรอนะ
เออสบู่พ่อเขาดีไม่เคยใช้เหรอ
สบู่อะไรเหรอพ่อ
มึงวางขาลงข้างล่างก่อน ไอ้มึงคุยกับพ่อเขาเนี่ย
โอ้ย
ที่ไปคุยกับพ่อแล้วไปยักคิ้วให้พ่อทำไมน่ะ
ไม่ใช่คิ้ว
กูไม่ได้ยักที่กูทำอย่างนี้พัดลมมันเย็น
ไปเลยลูกเอ้ยไป
อ๋อไปนางคอยมาเหรอ
พ่อว่าแต่ใช้สบู่อะไรเหรอขายอะไรอะ
เรื่องพ่อพ่อปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
ไม่ขายแล้ว
โอ้ ใช้ดีเนี่ย เคยซื้อไปลองใช้แล้ว
เป็นไงวะ
สบู่เขานะ
เออ
ขาวยันผมเนี่ย
ไอ้นั่นงอกแล้ว
ของออก
ต้องงอก
ไปลูกไป
พ่อ
อะไรอีกแล้ว
จริง ๆ เลยเนี่ย จริง ๆ เนี่ย ไปข้าราชการเนี่ย นานๆทีก็จะกลับมา เอ๊ะ แม่ตายไปกี่ปีแล้วล่ะ
โอ้หลายปีแล้วลูก
เหรอ
นานมาก
เมียตายไปหลายปีแล้ว
อืม
ไม่คิดจะหาเมียใหม่บ้างไง
หายากเมีย
หายาก
อืมหาไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
มันหาไม่ได้
ไม่มองคนใกล้ๆเรา ไม่ไกลไม่ไกลแล้วเนี่ย
ใครแล้วลูก
เนี่ยไง
มึงไม่อ้อมเลย
กูคนตรง
โอ้ยกูกูอยู่มันอยู่ไม่ได้หรอก
ทำไมอะ
กูเถียงเขาไม่ทัน ไปลูกไปลูกไป
พ่อ พ่อไม่ต้องเถียงเลย
ฮะ
พ่อเงียบสนิทเลยเดี๋ยวหนูทำเอง
ทำอะไรวะน่ะ
ทำไงทำก็เอาอกเอาใจเขาไง
อ๋อ
เออ
เอาอย่างนี้ไหม
อะ
ไม่ต้องพูดนะ
ทำไมล่ะ
ไม่ต้องไปจีบเขาหรอก
ทำไม
พี่ให้เดือนละห้าหมื่น
โอ้ยนี่หึงไอ้นี่หึง นี่ทำเป็นพูดไปเดี๋ยวจะผายได้ข่าวดังกับมึงกับกูเนี่ย
เอ้ยบุญเนี่ยบุญทุ่มให้เดือนห้าหมื่น
ไอ้นี่ชอบให้เขาคิดลึกนะมึงเนี่ย
แน่นอน
ไปลูก
เดือนละห้าหมื่น
เหรอ
อยู่ได้แค่สองเดือนนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวไอ้ชิบหายเดือนตั้งห้าหมื่นกูเอาอะไรแดกนะ
นี่ แรกๆก็ห้าหมื่นแล้ว
เออ
อ๋อพอหลังๆก็เหลือห้าร้อย
ไปไกลๆจนตีสักทีไป
อันนั้น ไปลูกไปเถอะ
พ่อหนูไปก่อนนะจ๊ะ
เออ ไปไปไป
เอานี่ไปกินจิ๊บหายจะได้ไม่ต้องพูดเอาของหัวหน้าเขานี่ว่า
กูก็จะเอาเทศล่ะ ไปแล้วนะพ่อ
เออ ไปสักทีเถอะไป
พ่อ
อืม
ถ้าเปลี่ยนใจก็โทรมาแล้วกันนะ เออคนนั้นน่ะ มัดรวมมาเลยมา
โอ้โห ลืม
อ้าวเอ๊ะ
โอ๊ยมึงนี่ตลกจริง ๆ เลย
ขอเดชะบัดเดี๋ยวนี้ เชตวันนครได้ยกกองทัพมาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เชตวันยกมาเหรอ
มีสงครามอย่างนี้เหรอวะ เออ มันต้องแบบนี้สิวะ แบบนี้เลยกูชอบ คันไม้คันมือ อยากจะฆ่าคนมานานแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้ กูสิงห์เพชรจะเป็นแม่ทัพยกกองทัพตัดศึกเชตวันในวันนี้
เออขอเดชะพระเจ้าค่ะ เชตวันศึกใหญ่หลวงนัก ถ้าจะไปขอให้ราชครูผาภูมิได้ติดตามไปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ไอ้ครู
พระเจ้าค่ะ
เสนอหน้าอีกแล้วนะมึง
กระหม่อมช่วยได้
มึงอยากจะไปเหรอ
พระเจ้าค่ะ
เออ กูให้มึงไปด้วย
ขอพระไทย
แต่ว่าครูแก่ๆอย่างมึง กูให้ไปได้แค่ ในกองเสบียงเท่านั้น ทีหลังอย่ามายุ่งกับกูอีก
ลองดูสิครับ นับกันให้ครบ คืนนี้ผมโดนตบกี่ครั้ง มันตบผมไป ก็หลายปัง ลูกชายกำลังเดินลง ด่าพ่อไม่ยังโถไม่ฟังบรรยาย อยากจะถามว่ามึงตบพอใจหรือยัง พอชอชบา ไม่เมตตาผมบ้าง สิ้นเสียง รับสั่งไล่ส่ง ผมเป็นพ่อมันแต่ไม่มีความหมาย เดินน้ำตาไหลเข้าโรง
สร้างความน้อยเนื้อต่ำใจ